อีเดียมึงจะแอบเบ้าทำไม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวรถนะคะ ตอนนี้เราเป็นคนคุมคีย์บอร์ดนะคะ
ใช่ค่ะ
เจอค่ะ เราจะไม่ให้ใครใช้เพลงค่ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้วอนยองนะคะ
อะไรเนี่ย
อันนี้วอนยอง แตมหลับยัง
สองสองสี่
แตมยังไม่หลับค่ะ อันนี้แกเจ
ดูบอกเป้ดูบอกเป้
เฮ้ยเบสโบกมือหน่อยเบส
ไม่มีสมาธิจัด
เป้โบกมือหน่อยเป้
อุ้ยคนดังแรปเปอร์ เออ
นะคะ
บอก
ตอนนี้
อยากฟังเพลงฮักบ่าวอีสานใต้
เรา
ต่อคิวค่ะ
พูดใหม่ค่ะ
อยากฟังเพลงฮักบ่าวอีสานใต้อย่าเสียงดังนะ
ตอนนี้เราขอไปคุมคีย์บอร์ดก่อนนะคะ ติดลิขสิทธิ์เพลงแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บาย
โอปอ โอปอร้อง
วันนี้เรามา มหาลัยธรรมศาสตร์คณะ วิศวกรรมศาสตร์นะคะ เราไม่ได้มาหาความรู้เรามาหาคนหล่อ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงอาหาร
ใช่ ควรอยากดูอะไรกัน แนวตั้งไหม
มึงลงรถไม่ได้ค่ะแบบนี้
เธอมีคนหล่อมาก
เมื่อกี้วิศวะ วิศวะเมื่อกี้โคตรหล่อเธอ
หล่อมากหล่อที่สุดที่มี
เธอ เดี๋ยวยังไม่รู้
เราอยากไปดูเฮียนะคะ เฮียอยู่ตรงไหนสามารถคอมเมนต์
ตรงนี้ค่ะ
เฮียนี่เฮียอยู่ตรงนี้นะคะ
มือขาดิ มันมีเราหลงทางด้วยนะ
เราอยากเจอภูทัชชัยมากภูทัชชัยโปรดมาที่นี่
จริงโปรดมาที่อะไรนะ
แบบโปรดมาที่คณะวิทย์วะ
เขาไม่มาแล้วค่ะ เขาเรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะ
จริง
มาดามอยู่ไหน
ไหนมาดาม เมื่อคืนนี้ลืมถ่ายชุดมาดามให้ดู
เออ ชุดมาดาม
จริงเหรอ
แบบเซ็กซี่ชุดนอนไม่ได้นอนมาก
คือ เออมึงกูมีชุดแบบมันด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ใส่
อันนี้คณะอะไร
บอดามิ่ง
อันนี้ของคณะ
ส่งอาหาร
เขาก็ลงอาหารส่วนกลางไหมล่ะเพื่อน
จริงเหรอ มันมีของคณะด้วยไม่ใช่เหรอ
อาหารกลาง
เราขอไปทัวร์ก่อนนะคะ
เหรอ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้อง
บรรยาย
บรรยายนะคะ
อุ้ยอุ้ยแรปเปอร์
นี่แรปเปอร์ โบกมือทักทายกล้องหน่อยลูก
บอกให้โบกมือ
ทำเนียงเลย
ได้ถูกไหมคะ Product เราถึงจะขายได้ ดังนั้นเราก็พยายามที่จะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยค่ะ เป็นคนที่รอบรู้แล้วก็มีเหมือนกับ
ตอนนี้เราอยู่โรงอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
อันนี้อร่อยมากเขาไม่ได้จ่าย
อันอร่อยมาก อุ้ยมีเม็ดเขาก็ไม่ได้จ่าย อันขี้เคี้ยมาก
แต่มึงจ่าย อันนี้ด้วย ปิดแบตไว้
อร่อยไหม อร่อย
ตอนนี้เพื่อนข้าวเสร็จแล้วค่ะ
อุ้ย เหมือนข้าวเกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปตามนี้นะคะ
มึงกูว่านะเราวอล์กวันอันนั้น
เดี๋ยววอป
งานเลี้ยงเจอกันค่ะธีมธีมตื้อไม่
จริงค่ะ
spoil ค่ะ ตอนนี้เราอยู่สวนเกษตรค่ะ
นี่เราได้อันนี้มาในราคา ยี่สิบบาท นี่ นี่
อย่างวะฟินฟิน
โคตรคุ้มอ่ะยี่สิบบาทโคตรคุ้มอีสานต้องเป็นของเจ้าของมันแล้ว
อุ้ย
เธอว่าจะมีตัวเงินทองไหม
พื้นต่างระดับ สวัสดีค่ะ เราจะให้อาหารปลากันค่ะ
อยู่ตรงอันนี้
เราอยู่กับน้องโอปอนะคะ น้องลิปปอค่ะ
จริงค่ะ
กับน้องวอนยองค่ะ
เราใส่แว่นดีกว่าเราแสบตา
ใช่ค่ะแว่นเราโก้มาก
เราแพ้อากาศแพ้แดดอีกแล้ว
ติดใจแว่นมาก
วอร์มวอร์มสิ
อู้
ไหน
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เธอฉันขอให้มันหน่อย เธอมาจากสิ มาอืมฉันจะแน่นอนเน่ามากอีปลาโง่เฮ้ยเราทำเรา
กินเยอะๆโตเร็วๆนะจ๊ะ เอ้า กูจะได้บุญไหมเนี่ย
ปลาโง่ เบิร์ดมันกินคู่หลังห้าเพื่อเอง
จริงๆใหญ่
มันจะขึ้นมาอีกประดุกอ่ะ
ใหญ่มาก
วอนยองมานี่
วันยังเป็นพุทธะอย่าไปยุ่ง
บุดา
<laughs> บูดา บูดาเล่นของเล่น อุ้ย ลิฟต์เมื่อเช้าหายไปแล้ว เลิกฉ่ำ
เรื่องฉันจริง
แต่ฉ่ำเหงื่อแทน
อุ๊ยเราเดินไปขึ้นรถเลยป่ะ
ไปไหม
จริง เอ้ยนั่นเพื่อนเรานี่
น้ำก่อน
เอ้ย โอ้ย
ออกออกออก
ถึงที่พักแล้วค่ะ
เมื่อกี้เข้าเสร็จ
ตอนนี้เวลา
ประมาณห้าโมงกว่าๆครึ่งๆเออ
ห้าโมงครึ่งค่ะ
นี่ค่ะ นอนรวมค่ะ แต่ว่าห้องก็โอเคอยู่
ใช่
เรานอนกับเพื่อนเรา
โอเคมาก
มีชั้นสองค่ะ
ไป
นี่เราให้ดูวิวก่อนอันดับแรกนะ
วิวสวยมาก
เห็นไหม แบบธรรมชาติ สวยหรูดูแพง feel คุณหนูเดินเล่น
เตียงก็
อุ้ยตรงนี้สวยมาก
เทสดีเทสดี
ตอนนี้ อ๋อ ตรงข้างๆเป็นสวนเหรอ
เรากำลังจะไปสวนค่ะ
ใช่
การ์เด้นของเรา
อุ้ยชาดิ อุ้ย
การ์เด้นพนะ
อินเตอร์เวอร์เด็กอินเตอร์เวอร์
อินเตอร์ จะเป็นเด็กอินเตอร์
แต่ก็ยังไม่แพ้จริง เห็นไหมโคตรสวยเลยอ่ะ
จอมปลวกอะนะ
น่ารักแบบนี้
ไหน
ตัวเพนนิ่งตัวเพนนิ่ง ไหนเหี้ย
ไหน ตัวของจริงเหรอ
ไหนว้าย เราเจอเหี้ย ตอนนี้เราอยู่ในสารคดี
มันมันเข้าโพงอะว่ามันมีเยอะนี่
โอ้มันเข้าไปในโพรงนั้น ระวังเด้อ
น่าจะมี
อันนี้คือบ้านของสามคนนี้นะคะ
จริงๆคือสามคนนี้
ไม่ค่ะ
จริงๆคือสามคน
เราคนนี้ค่ะ เราคือผู้ผู้ถ่ายทำสารคดีค่ะ
สามคนนี้ ไม่จริงๆนะบ้านเจนนี่คนเดียวเว้ย
เอาสัตว์อันนี้เหี้ยจริง
หกโมงสี่สิบสองนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะสั่งอาหาร เพราะว่าเราหิวกันมาก ทุกคนงอมมากนะคะ และตอนนี้ก็คือค่ำมาก เน็ตกากมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วนะคะ
ตอนนี้เรากำลังแต่งหน้า
ใช่ ไม่ถ่ายตอนนอนด้วยก็พอ
ตอนนอนไม่ถ่ายดิ ก็นอนเนาะ
ไม่แบบตอนจะนอนอะไรเงี้ย
ดูสภาพเราหน่อย
โคตรไม่ไหว
หนึ่งสองสาม จุดา
แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นรถเตรียมไปกินข้าวเช้าค่ะ
นี่นี่นี่บรรยากาศ เออ อันนี้ค่ะดีมาก ปิดแบน
เซนเซอร์ อุ้ยอุ้ยเซนเซอร์จริง
ปิดแบนค่ะ เซนเซอร์ ปิดแบนค่ะ
อันนี้เซนเซอร์ค่ะ ไม่ดีค่ะ เซนเซอร์ค่ะอ้าจะเป็นวงเซนเซอร์
อยากอยากเขาเรียกอะไรอยากร้องเพลง
กูอยากได้ลิปมันอันใหญ่ๆแบบอีแพนนิ่ง กูอยากถ่ายรูปอะสวยเกิน
แต่ว่าคาราโอเกะงดใช้บริการ
จริง
ไปลองเล่นรถก็ได้ค่ะ
เราจะมารีวิวลิป อันนี้อุ้ยเอาเอาเอา
อุ้ย เอา
อุ๊ยสวยเกินอ่ะ
เพื่ออะไรวะ เราไปเดินเล่นกันต่อค่ะ
ปิดปิด แล้วไงเรา
กินได้
ตอนนี้ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องพักแล้ว
ตืดตืดรีสอร์ทค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะมารีวิวห้องพักกันค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราไม่เปิดไฟ
สีเตียงนะคะ แต่เราเราสามคนค่ะ เราจะเอาของวางไว้เตียงสุดท้าย
เปิดเอนี่ เออยู่ไหนวะ
นี่
เปิดไงเนี่ย
ตืด
เดี๋ยวนะคะ
แอร์สั่งด้วยมือค่ะ
คุยกับมันเป็นเปิดหน้าต่างก่อน
วิวสวยมากค่ะ
แม่มึง
วิวดีมาก
จริงค่ะ
แม่กูเปิดผิดทางเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
อุ
มันฝืน
ตืด
อุ้ยมีได้ป่ะผมให้เราอ่ะ กูอยากซาผมอ่ะ
กูจะสาดก่อนก่อนงานเลี้ยง
คนละสิบห้านาที
อุ้ยมึงถ่ายรูปตรงนี้
เออแบบ
เอาเลย
แบบ feel feel
เฟลมาก
มืออันนั้นกูเข้าอยู่ในชุดปะกู
คือใส่ชุดกระโปรงเลยแม่
กูก็ชุดกระโปรง
มึงให้กูปีนลงไปได้ไหม
เดี๋ยวเราจะมีพอถึงที่พักเสร็จเขาก็จะฟรีสไตล์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปทำกิจกรรมของรีสอร์ทนะคะ แล้วเราก็จะพาไปงานเลี้ยงโต๊ะจีนกันห้องข้างๆก็เป็นเพื่อนเรานะคะ
เออใช่
สี่โมงหนูนะถึงจะได้ไป
กูไปขี้ก่อนดีกว่าเจ๊ถ่ายให้กูหน่อยนะ
โอเค คนนี้เขาจะไปขี้นะคะ
จะมูเลยนี่กี่โมงเลย
ไม่รู้ เพื่อนเรากำลังจะ unbox กล่องสุ่มค่ะ
นี่ค่ะ
ขน
เฮ้ยจริงด้วย
นี่ค่ะ
อุ้ย
น่ารักสมวัย
กำมะหยี่เกิน
สวัสดีค่ะตอนนี้เราทำกิจกรรมห้องกิฟต์แล้วก็กิจกรรมของรีสอร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะมาอาบน้ำแต่งตัวค่ะ ตอนนี้ แพลนนิ่ง อาบอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะอาบต่อนะคะ สนุกแค่ เอ ที วี อ่ะ เอ ที วี สนุกมาก คูดคูดต้องลองค่ะ
เจดา
แต่งตัว
ตอนนี้เราแต่งตัว
กัน
ไปงานเลี้ยงใช่ใช่ อันนี้เสื้อของเรา ว้าวว้าวอันนี้แกจีน
โอ้สภาพ
ทีมอะไรนะ
แมนซิตี้ค่ะ
ว้าวว้าวแพ้ไหมเนี่ย
ไม่ ทำแบบพวกผู้ชายอะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลี้ยงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ในงานกินเลี้ยง นี่ค่ะ จะได้ไปร้องเพลง
เจนเจน
อันนี้แจม เออ อันนี้โอปอเกม อันนี้โฟ เยี่ยมมากเก็บค่ะ
อุ้ยปากกูไม่ไม่อันนี้เลยเนาะไม่แดงเลยเนาะ ปากตาแดงไหมปากกูแดงไหม
ไม่ทาอีกทาอีก
มห้ากำลังจะร้องเพลงค่ะ รู้เลยว่าร้องเพลง
มาทานิดหน่อย
น้องชายพี่ประสานมา
น้องชาย
ภาพมาก่อน เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องเจนนะคะ เจนตื่นเต้นไหม
ไม่ทำแบบนี้มานานแล้วอะ
แต่
อนุบาล
อนุบาลเราการแสดงออกอยู่แล้วค่ะ
อีโบตีแม่โต
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ ไม่ เอา เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ร้องเพลงกันเลย
ใจฉันจะขอพรมาได้ไหม ขอใครได้ไหมให้เขาอยู่ยาว คนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาวคงจะมีใช่ไหม อากาศหนาวทำให้หัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้งลมพัดจะหายไปเหลือไว้แค่เพียงความหลังสุดท้ายยังเป็นฉัน
ตอนนี้คอนเสิร์ตจบแล้ว งานเลี้ยงจบแล้วค่ะ วายองเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ เอาอีก เอาอีกค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะคะ
ปิดกล้อง มึงอย่าลืม
อุ้ยอาบน้ำก่อนสิเออเดี๋ยวจะนอนแล้วค่ะ อาบน้ำก่อนแต่ไปแล้วขี้เกียจถ่าย
My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart.
ว้าวสวัสดีมากสวัสดีค่ะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ เราก็ตื่นกันแล้วเนี่ยชุดเราค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนเพื่อนเรา เราจะพาอุ้ยหนาวมากเราจะพาไปดูวิวตรงนี้นะคะ สวยนะอืมแต่ว่าไม่ได้เพราะหนาวเกิน ห้องอาหารเปิดเจ็ดโมงนะคะ เราก็จะรีบเข้า รีบแต่งตัวอาบน้ำอุ้ย ขอตัวไปแต่งตัวก่อนค่ะ สภาพตอนนี้ไม่ได้ เออแต่งหน้าดิเออ กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรถกำลังจะไป
ฟาร์มโชคชัย
ฟาร์มโชค
จากนั้นเราก็จะกลับบ้านนะคะ
ใช่
คิดถึงพ่อถึงแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ฟาร์มโชคชัยนะคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เป็นจุดถ่ายรูปแรก
มาก เราถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าเราใส่กระโปรง
ใช่
สั้นเหมือนหมานี่
แต่ของเรายาวไปถึงอุบลเลยค่ะ เราจะไปที่จุดต่อไปนะคะ เราปั่นจักรยานนะคะ ตอนนี้เราปั่นมาถึงตรงนี้ เราอยู่ฟาร์มโชคชัยค่ะ อยากขับ เอ ที วี ไปไปเราจะปั่นต่อแล้วค่ะ
มีคนอ่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
รวมตัวฟอร์ดเรนเจอร์นะเนี่ย
ฝั่งบักเพียว
ตัวฟอร์ด
ฝั่งบักเพียว
เซเว่น เออบูลลี่ทำไมอ่ะ
กินเบียร์เปลี่ยนบ้างอ่าพวกมันไม่ระวังบา
วันนี้กลับแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะถึงที่ โรงเรียนแล้ว
ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ
ค่ะจบแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่จบแล้วจบแล้วค่ะ
พบกับปีหน้า
ปีหน้าค่ะอีก
กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า